ครับสวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวตัวอีสานบ้านเฮามารายงานตัวอีกคือเก่าครับมาพร้อมไอ้ดินครับพี่น้อง
สวัสดีครับเบาดินน้อยดินอีสานครับสวัสดีแม่แม่ FC ของเบาตัวตลอดจนพี่น้องทุกหม่องบ่อนครับ
ครับได้เถียมพลดวง ครับครับครับคู่ครับพี่น้อง ครับมาสิไปหาเบิ่งกับปูครับ ว่าเมื่อนั้นไอ้ดินได้โอ้ยมีแต่ตัวบักใหญ่อ้วนๆ
ตัวใหญ่งามๆครับ
ครับ
ตอน
บ่าวตัวที่ หากระปูคาได้เมียจีปนครับ
ลาบกระแสพี่น้องพวกกระปูนานี่มันๆนะครับพี่น้องครับ
ครับ กำลังมั่นครับเพราะว่าหัวลมอวยแล้ว
ครับผม
ครับเดี๋ยวตามไปเบิ่งน้ำบ่าวก็ไอ้ดินครับว่าที่หมันบ่ครับตามไปเบิ่งกันครับ
ครับไปดูกันครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ บ่าวโตกับไอ้ดินกำลังขับไปที่ไปหามึงที่แถวห้วยครับพี่น้อง ครับห้วยที่ ห้วยน้อยๆครับเคยมาหา หน่อไม้ประจำไปเบิ่งน้ำบ่าว ว่าสิหมานบ่เพื่อไอ้ดินนะเบิดแล้วบ่กับปูตัวใหญ่เมื่อนั้น
ว้า น้อง
นี่ กันนะ โอ้ยว่าตัวจกเบิ่งกันได้พี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้ว ป๊าดเป็นตาตัวใหญ่เนี่ย โอ้ย
เอา
ว้ายพี่น้อง
เนี่ย
กัด เอาปูแม่ครับคุณละ
ปาดตัวใหญ่เถอะบ้าตัว แม่นหยังมันขึ้นหนิ่ม
ไอ้ดินก็ดี เห็นยัง
ไอ้ละปู
เห็นนี่บ่ สิบ่ตายก่อนบ่ติได้
บ่เห็น
เอา
ขึ้นตัวดาวแบบนี้
โอ้ย ครับตัวงามครับ ป๊าด มันเป็นตะเลิกเทียม น้ำ
อุ้ยแหงไฟลึก
คือบ่ล่ะ
บ่คือบ่คือ
ครับแค่นี้พี่น้องมาน้ำพี่เฮดินนั่นน่ะ นี่ มาน้ำผู้เสียวซ่านครับ
โอ้ยจะสีเขียวทำได้ล่ะพี่น้อง
เสียวซ่านด้านกับปูว่าตัวจะว่า ต้องเข้ากัน เอ้าคือหัวหน้าไม่เดี๋ยวยืนมือนี่บ่ ไทยเหรอ ไทยเหรอ
หูหลอกก็มีเด้
หูตัวบ่ อย่ามาท้าตัวดาวนะ โอ้ยโอ้ยก็บ่มี <laughs> โอ้ย
กี่อันที่รู้อยู่ห้อง
ครับ โอ้ยพี่น้อง
แม่นอยู่บ่ล่ะ
ตัวให้จกเด่นซื่อๆ
ตัวไหนตัวไหนเอาเลย
อุ้ยแม่นแม่นครับพี่น้องตัวนี้ยันของแท้อยู่หูมันปิด เอ้า
ขาดยัง
เห็นไหม
ขาดจก
ปาดจกเออคือไอ้ดอกตัวนี้
เห็นแล้วบ่
ดินจะพาไป คิดว่าดอกว่า โอ้ย
โอ้ หนีบแล้วหนีบแล้ว
ปูนี่อีปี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 เจ็บหลาย
ตัวแม่หรือตัวผู้นะ
ครับเบิ่งกันเสกก่อนว่ามีหำ
ตัวแม่ ครับผม นี่แหละครับไอ้ พ่อน้ำรถมันสิอยู่จังสิล่ะพุ่นน่ะ พูดน่ะ
ว้าว บ่นี่ปีปีอีกบ่เลย
ปีปี นี่ยักษ์จะเป็นโขดหินแบบนี้สิละพี่น้อง
โอ้ยใหญ่ขนาดไอ้ดินเนาะ
นี่ดิ
แม่นบ่
มันก็น่ะ
อ๋อคือถิ่ม
เดี๋ยว โอ้ยนี่ก่อน
ว่าเป็นถิ่ม
ว่าดิทิ้ง
ถิ่มเตียวดิ โอ้ยกาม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 
โอ้ยยังวะ
ครับ ไอ้ดินจอบซองจอบซองอยู่ครับพี่น้อง เห็นได้บ่ดิน
จอบซองปูพี่น้องจอบซองกับปู ก็เห็น
ได้บ่ดิน
เออดิ
ป๊าดครับ
ปูแม่ย่างดีครับ
บ่มีอีกบ่
หาเบิ่งครับผมนี่มันตีนมันนี่แหละ
มันลงเนาะ
ไม่ใช่ลงสวย น่าจะลงสวยหลาย
มีแต่สวยสีเดียว
งมเบิ่งพี่น้องงมเบิ่ง หอยจูบกันหอยจูบก็มี
ปาด ชกไปโหลด
นี่
อิหยัง
กระปู
โอ้ย
โอ้ ตัวแม่ครับพี่น้อง
เบิ่งเนี่ยเด็กที่จักมาตัวเมีย
มันบ่มีหำนั่นเอง
เอ๋ <laughs> ว้ายแม่นอีกบ่
นี่
โอ้ยจิว่า
โอ้ยปูนี่แบบงามเลยเราตัวนี่
ปูนี่อีปื้อีปื้อีปื้เจ็บหลายโอ้ย ใครอยู่ทำผู้ชายบ่ได้หนีบอีปื้เด้อครับ โอ้ยมันเป็นตาดึงออกยากเนี่ย ทั่วเหนือ
ปาดอันปูนี่พี่น้อง สีนี่ไหม
ปูอย่างสีละนวล
หิน
ปาด
สีหน้านวลคนอ้วนของใหญ่ นักเลงยา
ปาดงามครับ ว่าอีหยังโอ้ยมันจะเองโอ้ยโอ้ยโอ้ย ครับใครที่ว่ามากับผู้เชี่ยวชาญ
ซ่านสำไรเนาะ
ซ่านจก ปันเห็ดปันเคยครับครับเมโคครับพี่น้อง
แม่นนี่หว่า โอ้ย
ครับแย่งเงาไว้นำครับ ครับบ่ แม่นบ่คุ้ยหน่อยๆขึ้นมานี่ แม่นอยู่แต่ว่าสำคัญที่มีตัวบ่
แม่นกล้วยปูนั่นแหละน้องตัวนี้
อ่ะลองเบิ่ง
อันนี้ข้างหลังตัวนึง แม่นนี่ก็แล้ว โอ้ แม่นปูอยู่บ่นะ
ว่ามันกบบ่
มันปูลูกงูตะเตยล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่แม่น แม่นอยู่บ่เบ้าตัว
แม่นอยู่ครับแต่ว่าครับที่มีกระปูบ่
อันนี้กระปูนี่เนาะ โอ้ยังไม่ยาวเลย
อ้าว ว่ามีตัวนี้
โอ้ยังไงแต่บ่าวตัวนี่
งูฝรั่ง
มันคือจึงเปืองเถอะพี่น้องหูนี่
นี่ดินะ
โอ้
ยัง
นี่
โอ้ยแม่นบ่
กระปูกัดมือข่อย เว้ยตัวแม่บักใหญ่นึงคุณน่ะ
นี่งามคักเนาะ
โอ้ย
พี่น้องบ้า
มาตัวเอาใส่นะ อยู่หูนึง ใส่ละฮะนี่
จะเบิ่งหยัง
คือบ่แม่นบ่ กระตัวกระปูตัวเมื่อกี้นี่ นี่ได้แล้ว โอ้ย
ป้านี่จะตรงงานเนาะ
พูดได้
โอ้ย
ล่างก่อน
เอาดอง
น่ะ
ดองไม่ได้ดองน้ำปลาเนาะ ดองน้ำปลา จำมัน ไป
นี่ลงไปอีกอยู่ด้วยนี่ นี่คือจังสิ
เอามา
แม่นอยู่บ่
แม่นบ่ล่ะจกไปจกมาสิข้างอ้อยๆดิ อ้อยอ้อย โกนหยังฮะ
ครับ ถ้าบ่แน่ใจก็อย่าจกเด้อพี่น้องบ่าวดินบ่แนะนำ
บ่คันมีน้ำบ่เป็นหยังดอก
ครับ น้ำก็งูตะเตือยได้เธอ
เออเดี๋ยวหมอกันหูปีจะสิไข่ดอกพอดีตัวแหงได้ตัวใหญ่ตื่ม
ดึงออกมา งูตะเตือย <laughs> ออกมาน้ำมือเฮ็ดจังได๋
ยังได้ตัวใหญ่ตื่มต่อหา
บ่ น้ำบ่าวตัวนั้นของแท้ครับ
อันใดครับ
บ่มีให้เปียกหัวหลุด
โอ้ยอย่าเขียดีทำซะ <laughs> บ่ได้เจ็บตื่มกัน
โอ้ย
นี่โอ้ยหอดน้ำนะครับพี่น้อง
นาน
แม่นบ่ครับ
แม่นโอ้ตัวบักใหญ่หนึง
เอาเมืองไผสิใหญ่กว่ากัน
พี่
เมืองพุ่น
โอ้ซ้ำกันซ้ำกันพี่น้อง
อุ้ยละครับ
ปูน
นี่ <laughs> เออเจ็บโอ้ย
หนีบมือใช่ไหม
โอ้ยเข้าไป
โอ้โห
คืออย่าพูดเลย
หัวดาวดิน หัวดาว โอ้ยนี่เด็กหวยหูนึง
ผมนี้เป็นคนชอบหอย
โอ้โหนี่
เนี่ยมึงได้ดิ นี่บ่ละปู ปูนี่อีปิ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 อาจารย์ นี่ก็แม่นไปจัง
แม่นวัดมันนั่นแหละท่านกระปูแล้วมันอยู่บ่
สิไปไส สิไปไสอยู่บ่
เบิ่ง
ไปละหู
แต่ว่าวัดมันใหม่อยู่ดิ
มันอยู่เทิงครับ มาเด้ออีแม่ครับไผมักโจกวายมันหูใหญ่เลยนี่ดิ
เนี่ยเซ็กเนี่ย
โอ้ยทำยังนี่
พญาทอด
แผ่บ่ ของหูบ่
คุณก็ไปขอไปทางสุดตรง
มันหูใหญ่
ตัวใหญ่กับตัวใหญ่เนี่ย
โอ้ยแม่นบ่ฮะ
แม่น
ใหญ่ก็ใหญ่ซะนะโอ้ยปากฟ้าเบิดแล้วพี่น้อง ใช่พี่น้ำ
โอ้
บุ้ยตัวใหญ่ลิตัวนี้
ตัวแม่ครับ
ว้า
ตัวเมียตีผีพับพับพับ
ไอ้ดินไม่ใหญ่เถอะ
เปิด
พี่น้อง
ว่ามันมีอีกกี่บ่หำ
มีครับบ่ได้โจกอีกหูหนึง
อุ้ย
ไปพอหูตัวแม่มัน
มันตัวใหญ่แท้
ห้องอีกหูหนึงครับ เออโอ้ยโอ้ยน้ำมะเมียกเบิดเด่นถือ <laughs> เย็นไทยว่าเลย
นี่นี่นี่เด้ นี่
อ๋อตัวนี้ก็มีอีกนิดนึง ว้าดาบเสียม
น้ำเสียมขวหัว
โอ้ย
ความทรงจำกลับคืนมาแล้ว
ว่ามีบ่จักอีก
นี่ดอกหามีหูเข้าไปนะ
ตัว
ตัวบ่
ไป
นี่สองว้าว
ว้าย
วืดบ้าวโต
นี่ยังครับ
กระปูซะว่าแม่ใหญ่แท้ เฮ้ย สองตัวนะครับ
ป๊าดเดี๋ยวไปขุดหอมพางมหมู
โอ้ตัว
มา สีดอกดีบ่ คือจะบ่เห็นปากปูจะเขียนที่ตัวเป็นนี่บ่
แม่น
นี่มีปากดีบ่
น่ะ บอกแล้ว
ตัวบ่
มันหลอกไว้
เก่งเลยนะ <laughs> ตัวใดหอดคน
เอาหัวสู้เห็น จกยางเดียวพี่น้อง โอ้ย มาเลือกแทะ
ว้าได้อยู่บ่เลยดิ
มันได้เห็นเลย โอ้ย
โต๊ะแตกกันนะ
โอ้ย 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 โอ้ยหัวนี่ โอ้ไหว ลงไปเลิกเลยโอ้ดีเด้
อ้าว ได้เฉย
แล่นขึ้นมาเสย
โอ้ย ปูนะปู
พี่น้อง ลุยเป็นลุยได้ครับพี่น้องมือนี่
ไว้บักใหญ่ว่าเป็นตาได้ขุดบ่ล่ะไอ้ดิน่
นั น
นี่ดิ ใช่แล้วเป็นตาได้ขุดอยู่บ่ล่ะกะว่า
อุ้ย สองตัวพี่น้อง
อยู่ท้ายมาหมัน
โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น สองตัว
เฮ็ดหยัง
โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ถ้าพวกบ่าวโตขึ้นไปพุ่นเบิดบ่
นี่นะ
โอ้ย
เอา
ขี้ตมเข้าปาก
เอาโทรศัพท์ขึ้นเนี่ยครับ
อ้าวอ้าวอ้าวมีบ่ล่ะ อ้าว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 อยู่ไสเรา คือมีแต่ คือขึ้นหนีแล้วบ่
พี่น้อง
เฮ้ยดิน
บ่าวดินจกมา ได้สองตัวครับจกเทียเดียว
อ้าวคือบ่มีหยัง
อุ้ยหามหนีบเด้หามหนีบ
เฮ้ยดิน
ฮะ
เสียไปใส่
โอ้เออ
ว้าย
โอ้ย
โอ้ย
จะไม่หนีบเก็บ
โอ้ยบ่เห็น
ได้สองตัวบักงามหนึ่ง
ขนาดนี้แม่นอยู่บ่นี่ โอ้ยเสียทุนเบิด
ลูกกระปูแล้ว
เอ๊ะ ลูกเอาอีกแล้ว ไอ้ตอนนี้บ่มี บ่มีหอด ลูกบ่ ไอ้คือบ่มี โอ้
นี่ดิ
เอ๊ะ
นั่น
เอา มาจกดีเถอะ มืออาชีพในการจก
มันหมดลงสิเลยพี่น้องปูนั่น
<laughs>
อ่ะหูเดียวกัน ตัวเดียว
บาด ครับกำลังเลาะไปเรื่อยครับพี่น้อง ม่วนขนาดครับ โอ้ เห็นไว้ดิ
เห็นหัวหนึ่งมันสิแม่นอยู่บ่
โอ้ย
มันสิแม่นอยู่ มันคือมีแต่หากไม้แถวบ้าวตัว
บ้าครับ สิมาตัวแต่กันนี่บ่ ว่าสิได้แจ้งเกิดจักเที่ย เห็นบ่ครับ โอ้ย
โอ้ ตัวคนละลูกกระปูบ่ติ
ครับ ลูกคนแตกยั่วๆเนาะ
แม่น
มันน่าใหญ่เด้อ มื้ออื่นสิบ่ใหญ่บ่
ใหญ่ไว้แท้ ไป ถือหมอ
โอ้ย มันสิเสียว
ใส่ มันเลิกแท้หูนี่
โอ้ย
อ๋อ มาเลิกสิพี่น้อง โอ้ย
มาจกคักจกเนี่ย
มันแม่นอยู่บ่ล่ะ โอ้ย
มันเป็นตะเป็นลาว หางูเหลี่ยมมาบ่
เดี๋ยวว่าเถอะ
นี่ดิ นี่ดิ
เอาบ่าวตัวได้
ครับพี่ละ
บ่าวดินคือบ่ได้พี่น้อง ปุ๋ย
บ่มีเลยบัดนี้
บ่
มันหูมีน้ำนี่ใช่ดิ สำคัญที่มีกับปู ปูบ่ นี่อยู่ที่จังที่หินกำกามเนาะ
เนี่ยนี่เลย ยังเห็นต่างๆกามไว้เลย
ไอ้ล่ะ อีนี่ทำ
แม่นบ่
นี่เด้
โอ้
โอ้ยขาขาดแล้วนี่ครับ โอ้ย
โอ้ย
ครับ
นี่ โอ้ตัวบ่จักนี่
วะสิตัวไอ้บ่
บ่ตัวดอก
ตัวว่าสิตัวคักตัวเนี่ยดิ ไอ้ก็เสียงเหนียว
บ่ นั่น
ตัวบอลหูลุมหูนี่ หูลุมก็ยังมีอยู่
เอา อย่าว่าเถอะ ก็บ่เห็นตัวกระปูบ่ฮะนี่
นี่เดี๋ยวเอาไปอ่ะ ได้อีกแล้ว
โอ้ หมอหูนี่ว่าเป็นแต่มีทีเดียว ดักลงจุลุดบัดนี้ โอ้ย
นี่หูน้ำยาสีจังเอาไง
แม่น
เอาคือว่ามีหยัง
หุ่นเห็นเขียวๆวันๆไปหุ่นแม่นบ่
ใช่ล่ะ ว้าย ใช่ล่ะ
เอา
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 ไปใส่ล่ะ
เอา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  มาวัดไปเดี๋ยวแม่นบ่แม่น
โอ้ยอีหลี
ว้ายไปใส่ล่ะตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่
เป็นว่า
นี่เด้โอ้ยบ่แม่น
โอ้ย แหม
เอา
เอา
หายไปใส่ล่ะ
พอกินเองบ่
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ผู้ใดมาลักทำพาพี่หน่อยผมเอา อ๋อนี่ก็ พี่พี่พี่
ฮะ
นี่เดี๋ยวไป
ใส่
นี่นี่ถ้าพี่นี่อยู่นี่
ใส่
นี่ดิ
มันแมนบ่ล่ะ
กระปูแค่กัน
ขึ้นไปไว้แท้
จะเป็นตัวไหนโมเมน
บ่แมนบ่แมนคนละตัว
เออเราตัวสิเอาตัว
โอ้ยคนละตัวคนละตัวพี่น้อง เอามันตัวใหญ่อยู่เด้ตัวนั้นหรือตัวเดียวนี่บ่บ้าบ่แมนบ่แมน
ตัวเดียวกับตัวเดียว โอ้ยอยากได้กระปูตัวเดียว
โอ้ย
ไปเบิดแล้วครับ ไป คือดิ ไปพูด มันหู
บ่แมน
เอาไว้ผมหน่อยดิไว้ผมมองกันได้ดอก
ว้ามันคือสิบ่เห็น
ไม่บ่เห็นตัว ไอ้ตัวยังบ่รู้ปานไหนเลย
ตัวนึงนี่ตัวนึง
เฮ้ยนั่นละตัวนั่นละสนะ
บ่แม่นบ่แม่น
เอาแม่
คนละตัวคนละตัว
เอา
ตัวนี้สีขาวกำนี่หยัง
โอ้ย โอ้ ครับไอ้ดินน่ะกินครับพี่น้องอิหยังแม่นบ่มา อิหยัง
นี่ล่ะ
นี่เฮ็ดคือเด้
เอามันขึ้นมาหนีว่าหั่นนี่นะ
กูมันตัวกันเองพูดนี่เรื่องกันนู่น
นี่เด้
เมียน
นี่ละตัวนี้ละ
เมียนฮะเมียนมาฮะ
นี่ โอ้น่ะ
เฮ้ยตามจนพอ
โอ้ย งามอยู่ดิล่ะครับ
ครับ อีกเข้าครับ
พี่น้องครับ
ไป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 
พี่น้อง
ครับผมเสียมหนึ่งครับพี่น้อง มาตัวมันกวดมึงกันนะ กวดคือพอบอกหอยไง <laughs> ไงวะ เอาใส่เรา เอา
ปาด
อย่าง
มาตัวใหญ่แท้
อยู่ท้าย
ตัวก็ขุดลงพี่น้องเอ้ย ปูแม่หรือปูปูตัวเมียทีทีเข้าพับพับ
เอ็ง
ตัวขาลักจุกปูจุกปู
ไอ้ดินเลยตัวบางใหญ่ครับ <laughs> มาตัวก็เด็ดตัวหน่อยไอ้ดินเด้อ ไอ้นั่นเนี่ย
เกียกก็พี่น้อง เกียกก็พี่น้องเกียก
โอ้ยตัวนี้เฮงทีตัวใหญ่แล้วมันหูใหญ่
นี่แหละครับการทำคลิปแบบจริงจัง ธรรมชาติ
ครับกันนะ เอาตัวนี้ก่อน
เอ้า ตู้นี่มันลวงมาแบบนี้ หัวดาวอีกเลย
โอ้ยมา ดาบเสียมมันก็ดี
อุ้ย มันเล็กเสียหัวเลย ว้าว สั้นที่รีที่ดีแล้ว
ไหนวะนะครับ
จักมันกับปูแล้วมันกี่หินเหรอพี่น้อง
ฮ่าพอแล้ว
โอ้ย กี่หิน แล้วนี่หัวนี่ หัวดาว
ได้อีกครับ ครับละ ว้าย ตื่น
เอาแม่นบ่
<laughs>
ถือเบ้าตัว
ครับเบิ่งอีกกันถ้าได้อีก กันนะหมุนไม่ลงไปเลย
ได้บ่
ได้ครับตัวหนึ่งแต่ว่าตัวสองบ่คือดอก บ่มี
อันนี้คือแต่ จกพี่น้อง คือแต่จกแท้จก
แอะ
เออ ว่าสั้นที่ดีที่ดีลงเห็นไหม
นี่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 
นี่
นี่ โอ้ตายตายตายโอ้ยดาบเสียวเสียวมาใส่หัวกัน
ทำนี่คือจังไง นี่
ให้สิตัวใหญ่กว่ากัน ว้า
โอ้ย
ครับ มาเขี่ยวเลยสิว่า บูนี่อีปีอี
ปีม่วนครับพี่น้องเอ๋ย นี่สองตัวแล้วครับ
นี่
ฮะ
ลูกกระจอก
เย้พี่น้อง สองตัว
เว้ยไว้นั่นไอ้ดินเลย
โอ้ ละไอ้ว่าสิกดตัวหน่อยๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเอาดินสิให้เบิ่ง แต่ว่าใส่ถุงมือมันสิบ่หนีบเด้
ปลาตัวบ่ใส่เลยครับ
โอ้ย พี่น้อง
ใส่บ่ได้
ว้า มาปวดไงแต่หัวนี่ ถ้าเทียบกับบ่เลิกเด้อพี่น้องครับนั่นเบาดินพ่ออะไรตัว
ใส่ล่ะ
คุณน่ะ ป๊อด ก็กวนลงสองจอก
ทางนั้นบ่เลิกทางนี้บ่เห็น
กระปูแม่เขากำเด้อพี่น้องนี่ มาขนกระปู
นี่บ่เห็นครับ มันสิบ่มีกบบ่จักตัว
มาท่านไหนลูกไงก็บ่เจอ
มา
อีกหัวหนึ่ง
เอาทุกแม่นบ่แม่นนี่ งูแป๊ะแป๊ะเอาไม้แง่ แง่เลียนเขาตุ้งกินละหลงห้องว่าปีเลย บ่มี
โอ้ย หาคน
อุ้ยเชื่ออยู่บ่จักคน
อุ้ยคือตัวน่ะ 100% มันต้องมี มันต้องมี
ต้องมีเถอะอุ้ยมันเลิกเลยโอ้ยมันหูใหญ่ ฮะ มันหูใหญ่เลย ใครเขาเห็นน้ำ
บ่มักบ่หูใหญ่
บ่ บ่ <laughs> เหี่ยวสุดไว้โคตร
<laughs> คนบ่าวโตกำลังขุด โอ้ย มันก็หูใสได้บ่าวโตมันจะสิมีอยู่ดอก
ว้ายคือเลิกเถอะ
บ่แม่นภาพกันใดหน่อยๆได้พี่น้องมื้อนี้
ถึงแล้วครับแต่ว่า
บ่เห็นโตเลยบ่
เห็นอยู่แขนที่บนถึง
โอ้
ย โอ้ยคือบนหอด
เบิ่งท่าห้องอีกเนี่ย ท่าขุดกระปูบ่าวโตพี่น้อง
คือบนถึงโอ้ยที่ได้ก็บ่ได้โอ้ยมันตัวใหญ่เถอะ
ใหญ่บ่
ใหญ่ครับ เฮ้ยพี่น้อง ว้าย
หนีบมือ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ตัวแม่ด้วยนี่
ตัวแม่บ่
ว้ายมา
เอาโอ้ยพี่น้องเบิ่งกับปูพากันขุดกระเบาตัวพี่น้องครับ กูละมีตัวใหญ่ๆพี่น้อง
เฮ้ย
ผมนี่พี่น้องพุ่นน่ะ
ใส่ดินได้
พุ่นน่ะ
ป๊าดนี่ตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่ๆนี่มัน
อ้าวมีไว้ดิ
เป็นโค้งอยู่บ่าวตัว นี่มันตัวดาวบ่
ขนาดแตกน้ำเตียนเราต้องมีแล้ว
โอ้
โอ้
ตัวกระปูพี่น้อง โอ้ย
หน่อยก็หน่อยคักหน่อยเนี่ย ครับพี่น้อง น้ำบ่ได้กินเลยก็มีแต่ขี้ตม ครับลายในเบื้องหลายหนึ่ง
ตัวใหญ่เนาะ
ครับ
มา
แล้วก็ไต่เอาครับ ไต่แล้วคือบ่มีโอ้ย คือบ่มีหูมีหอย โอ้พี่ หูอยู่เทิง อุ้ยมาสั่นจากหลอดเลยนะ
มันคือสั่นสุดเลย
อุ้ยสิโจกเลยผม ไม่ดี สิโจกเลยบ่ล่ะ
อ้ายที่กันจะได้บ่ พ่อน้ำแล้วพี่น้อง พ่อน้ำแล้ว
เฮ้ยใครอยู่ตื่น พอแล้ว บ่พอน้ำพอกับ
โอ้ย มันดูดแขนขึ้นบ่ได้
มันมีแห้ง
โอ้ย
เออพี่น้อง ครับไปดองใส่ตำหุงนี่โว้ยแซ่บเด้อครับยำนี่ เพิ่นสิบ่ค่อยเว้าครับ โอ้ย นี่เอาไอ้ดินขึ้นเป็นหยังขึ้นนอนจุบุม เอายังหายใจอยู่บ่ล่ะ
หายอยู่
ใส่ โอ้ย เอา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 
กูนี่มือข่อย
เอาอีหยังมาดิโอ้ยมึงครับพี่น้อง
กระปู
โอ้ย หายกูไปเล่นบุญลงไฟมา
เอ้ย
อีหยังเนาะบัดนี้ อีหยังบัดนี้
มันจับถือบ่ถืองามมันจะเขียนตี นี่ นี่บ่ นี่บ่
บุ้ยตัวใหญ่ข้างนอก
หนีบก็หนีบมองเอาบ่ใส่ถุงมือฮะเอ้ย
กันยาวเนี่ยปอนปลายน่ะลงหิมหนีบขึ้นมามึงนี่
โอ้ย น่ะ
ปาด โอ้ย
สุดแขนพี่น้องหัวนี่
เป็นตาซักกี่บ่ละเสีย
ฮะ
เป็นตาซักเอาอยู่บ่ล่ะ
ซักบ่ได้ก็ถิ่มเลย
เอ๋ย
ไป
อุ้ยโอ้โหใหญ่แท้
ไม่ชอบเลยรูใหญ่ๆ
ครับมันเห็นน้ำใช่ดอกอุ่นใจอยู่พี่น้อง
มันสิมีหูบ่
แล้วคันที่มีกระปูบ่ล่ะ
มันสิมีกระปูบ่ล่ะพี่น้องเฮ็ดแต่หู ว้าวคุณน่ะ
ใช่เหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยใช่เหรอคือบ่เห็น
กระจิตริด
โอ้ย เอา ถ้าหากใหม่ ที่ทางใหม่นั่น อุ้ยมันตัวใหญ่ ขึ้นว่าครับขึ้นว่าไข่อยู่ พี่น้องละกระปูแม่อย่างนี้ครับ ตัวงามกันละ
มาตัว ปลาคือตัวใหญ่แท้
คือคนนี่ละคนก็ซื้อตัว เอ้า คนก็ซื้อตัวกระปูก็เลยตัวใหญ่
โอ้โหยังไง
นี่บ่ครับ
หัวดาวบ่
กองดากก็ไปกองเพื่อทดเด้อ
โอ้ย
เฮ้ย ครับสิหาลายอวยเลยครับพี่น้อง
โอ้ย
ถือว่าได้หลายเติบ
เนาะ
ครับ
โอ้
ว้าย
พูดอะบ่หน่อยเด้นี่
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกันเพื่อนอยู่จังหน่อย ดีบ่
ฮะ พูดอะ
เคยเฮ็ดบ่ครับน้ำข้าวปุ้น
เฮ้ย เอามาเดี๋ยว เอาเสียมานี่
ครับพี่น้องบ้าครับ กะปูเนี่ย โอ้ย ได้บ่น้อยเด้อครับ มีแต่ตัวงามครับ ครับ ตัวงามแฮงครับ บ่าวโตกับไอ้ดินก็สิได้กลับแล้วพี่น้อง
ครับ
ครับ พอได้แบ่งกันไปป่นครับ ป่นก็คือสิอิ่มอยู่ดอก ตรงนี้นะ ตัวใหญ่นี่ โอ้ยครับ งามแฮง
ขาหนึ่งไปใส่เลย ขาหัว กัดขากัน
บ่าวโตกับไอ้ดินครับ กะสิเมือครับพี่น้อง โอ้ย ได้หลายเติบอยู่ครับ บักหลายหนึ่งเลย
เบิ่งสภาพพี่น้อง
<laughs> ครับ บ่าวโตขอบุญขอบคุณเด้อครับ อีพ่ออีแม่ครับ เอื้อยอ้ายชายหญิงทุกผู้ทุกคนครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาแยงบ่าวโตครับ บ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ไอ้ดินห้อยดินอีสานครับ
ครับ
บ่าวบอยแดนดินอีสานครับ สาวเมฆอีสานพาเลาะครับ
ครับ
บ่หยังมาฝากมาต้อนดอก นอกจากคำหาแนวนั่นแนวนี้ครับพี่น้อง หาแนวอยากแนวกินสู่อีพ่ออีแม่เบิ่ง
กะปู
ครับ มีแต่ตัวงาม
นะครับ
<laughs> บุกเป็นบุกครับ
โอ้ย พี่น้อง
อุ้ย งามเนาะ ครับ สิได้กลับแล้วครับ ขอให้พ่อพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆ สู่ผู้สู่คนครับ
สวัสดีครับ